แล้วอยู่สาวคนนี้ก็เรียกชื่อแพรวด้วยความโกรธแค้นครับ ทุกอย่างจบลงราวกับว่าแพรวเนี่ยฝันไป หลังจากที่เธอตื่นขึ้น เธอพยายามรวบรวมสติ รวบรวมเหตุการณ์ที่เธอฝันประติดประต่อเรื่องราวอายแชโดว์ของซุปเปอร์มัมแล้วก็บัตรของฟูยูทูนนะครับปิ๊งปอง แล้วอยู่แพรวก็มีความรู้สึกบางอย่างนะครับราวกับว่าความรู้สึกของเขาอยากให้เขาเปิดแกะลิ้นชักเก่าที่อยู่ในห้องของเธอ โดยสมุดเล่มนี้นะครับ อยู่ข้างหลังลิ้นชักที่ตกอยู่ เธอเจอกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่งของเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่า แป้ง contour ของจูดี้ดอนนะครับปิงปอง ในสมุดเล่มนี้เขียนไว้ว่าพลอยบอกให้ฉันเข้าไปซ่อนตัวในห้องน้ำบอกว่าเราเนี่ยจะเล่นซ่อนแอบกัน แพรวพยายามนึกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น และสงสัยว่าเรื่องราวนี้เกี่ยวกับเธอยังไง จนอยู่ๆนะครับ ก็มีเรื่องราวหนึ่งที่แพรวนึกออก ว่าเธอเนี่ยเคยเข้าแคมป์ฤดูร้อนที่โรงเรียนนี้กับพลอย ก่อนที่เธอเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในตึกเก่า และในวันนั้นนะครับ เหมือนจะมีเด็กคนหนึ่งหายตัวไป แป้งม่วงฮูดาบิวตี้ปิงปอง ทุกคนคิดว่าแพรวเนี่ยจำเรื่องราวนี้ได้ไหมครับ หรือแค่พยายามจะลืมกันแน่ และคืนนั้นนะครับ แพรวตัดสินใจไปหาพลอย เมื่อแพรวเดินเข้าไปถึงเหมือนพลอยรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าแพรวเนี่ยกำลังจะมา พลอยนะครับ ยิ้มแบบเย็นชา เป็นสายตาที่พลอยเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วอยู่พลอยก็พูดขึ้นมาว่า เธอจำไม่ได้จริงๆหรอ วันนั้นเธอเนี่ยบอกให้แป้งไปซ่อนตัวอยู่ในนั้น แล้วเธอนั่นแหละ ที่เป็นคนล็อกประตูจากด้านนอก เธอยังหัวเราะอยู่ด้วยซ้ำตอนที่แป้งร้องไห้ และขอความช่วยเหลือ แพรวถึงกับทรุดลงไปนะครับ เพราะความทรงจำที่แพรวอยากลืมมากที่สุด ที่ถูกกดทับไว้ ค่อยๆขึ้นมา ดริปเคที่อยู่พี่กระแตนะคะปิ๊งปองพลอยยังพูดต่อนะครับ ว่าเธอเนี่ยไม่ได้บริสุทธิ์ เธอเคยปล่อยให้เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยหมดลมหายใจไป เพียงเพราะความคึกคะนองและความสนุกของวัยเด็กเท่านั้น ที่พอกผิวแบรนด์นั่นเองนะครับปิ๊งปอง แล้วอยู่ๆกระจกในห้องก็เริ่มร้าวออก แล้วอยู่ๆก็มีเสียงกระซิบที่แหลมแล้วก็สูงมากๆนะครับรวมถึงอยู่ๆเงาในกระจกก็ค่อยๆออกมา เสียงนั้นค่อยๆพูดกับแพรว่า ทีนี้จำเราได้แล้วหรือยัง แป้งคราบิวตี้นะครับปิ๊งปอง แพรถึงกับกรี๊ดออกมา เสียงกรี๊ดแพรวดังไปทั่วทั้งตึก หลังจากเสียงกรี๊ดเงียบลงก็ไม่มีใครพบแพรวอีกเลยครับ และเรื่องราวนี้ผ่านมานานแล้ว ใครที่แต่งหน้าหน้ากระจก หรือมาอยู่ห้องนี้ต่อเนี่ย มักจะเห็นเงาและเสียงกรีดร้องร้องไห้อยู่เสมอ แต่รอบนี้เนี่ย มีเงาถึง สองเงาด้วยกันครับ ทุกคนคิดว่าเรื่องราวนี้เป็นยังไง น่ากลัว หรือว่าน่าสงสารกันแน่ ฝากทุกคนกดหัวใจ เซฟคลิปนี้ไว้ดู และคอมเมนต์เอาไว้เยอะนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ปิงปอง